โยซับโยซับโอ้ยโอ้ยเชียชนเก้าอี้โอซับซับโยซับโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คนดูทั้งหลายแหล่นะวันนี้จะอยู่ในแบบ วันนี้เรามาเล่นเกม VR Chat นะคุณผู้ชมฮะ VR Chat ที่อะไรวันนี้ <laughs> ไปหมดแล้วกู วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox นะฮะกับใน map ที่ชื่อว่า vrhand 2.5 เหมือนเดิมนะฮะผ่านมาหลายเดือนหลายปีนะฮะมันไม่ถึงปีหรอกจริงๆผ่านมาหลายเดือนมากก็ยังอยู่ 2.5 เหมือนเดิมนะแต่ก็ช่างมันฮะเพราะว่าเราก็จะมาเล่นกันนะฮะเราก็จะมาหาพวกเด็กน้อยๆตัวเล็กๆเหมือน เด็กๆมดๆนะฮะมดๆเด็กๆคือเหี้ยอะไรกูก็ไม่รู้นะฮะโอเคก็เป็นมดๆมดๆน้อยๆนะฮะจับฉันหน่อยจับฉันไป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  ออกกำลังกายกันหน่อยไหม เขาน่าจะชอบนะแต่ผมก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงชอบแบบนี้ฮะชอบหรือเปล่าเป็นไงออกกำลังกายออกกำลังกายป่ะอ๋อดีว่ะดีว่ะดีไอ้หนุ่ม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 ใส่หมวกไอ้หนุ่มใส่หมวกอ๋อไอ้หนุ่มใส่หมวกทำไมทำอย่างนี้นะไอ้หนุ่มไปละไอ้หนุ่มเดี๋ยวไอ้หนุ่มทำกับเราเราไปละเราไปละเชื่อดีเชื่อดีเชื่อดีไปละกูไปละมียงละมียงละไปละนี่แหละนี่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 เขาขโมย เขาไว้ละเฮ้ยเฮ้ยพ่อหนุ่มวิ่งท่านารูโตะพ่อหนุ่ม <laughs> เอาอยู่ทำไมกำลังดูคนวิ่งท่านารูโตะอยู่เลย Never gonna give you up คืออะไรอ่ะ เธอไม่เคยยอมแพ้เลยนะคืออะไรไม่รู้เรื่องเนี่ยผมไม่รู้เรื่องอ๋อแล้วไปทำอะไรเขาทำไมไปละ เราจะไม่ยุ่งนะเพราะเขาเป็นคนไม่ดีเราจะเป็นคนดีนะฮะ <laughs> เราจะเป็นคนดี โอ้ย เราจะเป็นคนดีนะ ไม่ให้ไป <laughs> ไม่ให้ไป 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 อยู่ในนั้นแหละไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปไม่ให้ไป ไม่ไป <laughs> อ่ะอยู่เนี่ย <laughs> อ่ะนี่ไงได้บ้านใหม่ละแล้วออกไงอ่ะออกไม่ได้ <laughs> โอ้ย ล้อเล่นล้อเล่นนะหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น โอ้จับฉันด้วยมือของเธอได้ไหมนี่ไง แล้วไง อยากได้แบบไหนฮะเขย่า อยากให้เขย่าหรือเปล่า แปลกจังเลยพ่อหนุ่มคนนั้นนี่พ่อหนุ่มคนนั้นเขายังตบคนปิวไปอยู่ 2-3 รอบแม่แต่เขาอยากเล่นปาโกกันนี่เฟี้ยวจริงอะแล้วเขาก็ตบอีกแล้วนะ <laughs> ผมกำลังจะบอกเลยนะว่าเขากำลังช่วยคนอื่นนะแต่ดูท่าน่าจะไม่ใช่นะอ๋อหมายถึงตรงนู้นใช่ไหมเขาบอกว่าให้ผมโยนเขาไปถึง 1,000 ตรงนู้นนะฮะ 1,000 ใช่ไหมอยากได้ 1,000 เราไม่มีให้หรอกสักพันเนี่ยเดี๋ยวดูจะถึงกี่พัน โอ้โห บอกเลยว่าไม่ถึงสักพัน <laughs> ถึงอยู่100 เดียว แล้วคนเมื่อกี้ <laughs> หายไปเลย เอ้ยพ่อหนุ่มคนนี้นี่มันพ่อหนุ่มคนแรกที่เขาลอยไปตั้งแต่ตอน เมื่อกี้นี่นะ ว่าไงพ่อหนุ่มหัวโล้น นายต้องการอะไร พ่อหนุ่ม ต้องการอะไรเนี่ย โอ้ยเชี่ยนี่วะมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้กวักมือไปอยู่ดีกวักมือมาติดมือกูไม่ได้ไงเนี่ย นายใช่คนเดิมเมื่อกี้ใช่ไหม โอ้ไม่เอาไม่เอาโอเคไม่เอาก็ไม่เป็นไรเอาวาง คนเมื่อกี้มันไปไหนแล้ววะ นี่ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรอ่ะ อ๋อไททัน ไททันงั้นแดกเลยละกัน เอาติดมืออีก เอาหาย เอาหายไปเลยอ่าฮ่าไอหนุ่มคนนี้อีกแล้วได้เลย นี่ อยากไปถึง 1,000 ใช่ไหม อยากไปถึง 1,000 ใช่ไหม <laughs> โอ้เลย โอ้ไปนู่นเลยโอ้ยเป็นไง super punch ไหมเขาบอกผมนะพีซ super punch ก็ได้เลยนี่ super punch ปิวไปเลยนี่ จิ้มใช่หน่อย ฮ่า โอ้ แหมจิ้มแรงไปไหนเศร้าโอ้ชีวิตมันช่างเศร้าเหลือเกินทำไมชีวิตเธอเศร้าอย่างนี้นี่ อ๋อแหลกอีกอ๋อแหลกแหลกแหลก ชีวิตเธอนี่แหลกแหลก โอ้ no อะไรเนี่ย โอเคเขาก็ไปสู่สุคติเรียบร้อยแล้ว หลบได้ Ultra Instinct Ultra Instinct โอ้ทำไมไปทำร้ายคนอย่างนั้นล่ะฮะ เออไม่โดนอีก เออไม่โดนอีก เออหน้าหันเลยไปละ อุ๊ย อะไรเนี่ย ขอขยับแว่นดูชัดๆว้าวนี่มัน คนใส่หูกระต่ายนี่นา แหมคนใส่หูกระต่ายนี่ก็เท่ดีเหมือนกันนะแล้วใครดำดีอยู่เนี่ยขึ้นมาขึ้นมา เออขึ้นมาแล้วเนอะเดี๋ยวไปก่อนเนอะเดี๋ยวโบกนี่ ดูทุกผู้ชมดูมันทำดูมันทำสิ นี่ปิดปิดปิดหน้าปิดหน้าปิดหน้าปิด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  ปิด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 ตาปิดตาปิดตาปิดหน้าปิดตาปิด อย่า อย่าทำอย่างนี้สิ เอ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่างนี้เอ้ยอย่าทำอย่างนี้สิอย่าทำอย่างนี้สิ <laughs> นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย ตีไม่โดน เขาตี <laughs> นี่ตียังไงให้ทันน่ะ อ๋อ แล้วมีคนมาตี <laughs> โคตรทารุณกรรม นี่อ่ะ ชั้น ชั้นไหนไม่รู้ ชั้นไหนไม่รู้มาชั้นนี้เอ้ยเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวล่วงนะอ้าวพ่อหนุ่มคนดีคนเดิมเขาตกตายห่าไปแล้วฮะก็ปล่อยเขาตกไปได้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เฮ้ยทำไมต้องทำร้ายคนกันอย่างนี้ด้วย ฮะทำไมต้องทำร้ายคนโยนใส่หน้าเลย <laughs> ไม่ยุ่งกู อย่ายุ่งกูโอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก มามีอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอาเททีปิวเลย <laughs> นี่ ไปละ ไปดีกว่า ช่วงนี้นะก็เป็นช่วงที่โควิดค่อนข้างจะระบาดนะแล้วก็เป็นช่วงปิดเทอมน้องๆก็อย่าลืมที่จะล้างมือแล้วก็อย่าออกไปอยู่นอกบ้านนะเอ้ยเดี๋ยวออกไปอยู่นอกบ้านที่อะไรล่ะอย่าลืมที่จะอยู่ในบ้านนะฮะเพราะถ้าออกไปนอกบ้านถ้าติดโควิดมาก็ไม่มีใครช่วยได้นะซึ่งผมไม่ได้ออกนอกบ้านเลยนะเพราะผมกลัวโควิดนะฮะ จ้าก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะช่วงนี้เชื้อโรคมันเยอะฝุ่นก็เยอะนะฝุ่นแถวบ้านมันที่ขึ้นไป 200-300 เลยนะบางที่นี่เห็น600เลยนะเวอร์มากผมว่าสูดเข้าไปนี่ผมว่าปอดถ้าเย็นระเบิดพอดีนะ นี่ อ้าวลงไปละชิบหาย เอ้า มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยที่เนี่ย แล้วลงพอดีอ่าฮะบ๊ายบายอี เธอต้องการอะไร พวกเธอต้องการอะไรเราไม่เข้าใจโอ้พวกเธอบินไปแล้วเอาไม่พอใจใช่ไหม อยากได้อีกรอบงั้นเดี๋ยวเฮาจัดให้ โอ้โหโอ้โหไปนู่นแต่คนที่โดนอยู่นี่ ก็เขาอยากให้อุ้ยเฮียไม่ใช่เฮียแต่เป็นคน ตกใจหมด เฮ้ยอ๋อมือเราเองตกใจอีกแล้ว อะไรคือ เขามีเอฟเฟกต์อะไรด้วยเนี่ยใครที่รู้ว่าเอฟเฟกต์พวกนี้คืออะไรก็บอกผมก็ได้นะผมไม่รู้ว่าไอ้ไฟนี่คืออะไรมันเป็นหมวกหรือว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะเอามาละเอามาละขโมยขโมย ขโมย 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 ไว้นั่นแหละ แหมจะแกล้งเล่นซะหน่อยนี่รีบตามมาเลยอีกอย่างนะที่ผมเล่นคลิปนี้วันละครั้งนะไม่ใช่วันละครั้งเสียอาทิตย์ละครั้งเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรทำเท่าไหร่นะอย่างว่ามันก็มีอยู่ประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยนะฮะผมก็เบื่อแล้วนะพูดตรงๆมันเซ็งเป็ดนะมันไม่มีอัปเดตอะไรเลยนะอีกอย่างก็ไม่มี map ใหม่เข้ามาด้วยหรือถ้าน้องๆทำ map ได้พี่ก็จะไปเล่น map ที่น้องๆเล่นก็ได้นะ ถ้าเป็นแบบ VR นะ ที่อยู่นี้กัน อะไรไม่รู้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วกัน นะฮะ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผม blackfrisk ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตาม กดอะไรก็ได้ที่เป็นกำลังใจได้นะฮะก็กดอะไรก็กดมาเถอะอยากให้กดหมดแหละยกเว้นกด dislike นะฮะแต่ถ้ากด dislike มานี่ก็แล้วแต่เรื่องของคุณผู้ชมเลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าชีวิตหน้าชาติหน้าตอนบ่ายๆนะคลิปหน้า VR จะเป็นเกมอะไรอย่าลืมรอติดตามสวัสดีไปแล้วจ้า